ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นต่างๆ มากมายที่น่าสนใจเยอะเลยครับ แล้ววันนี้ครับอยู่กับผม กูไม่เคยแนะนำตัวก่อนเริ่มคลิปเลยนะเนี่ย อยู่กับผมครับ Nicholaz ครับที่จะพาคุณไปเจือกเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มจากประเด็นร้อนประเด็นแรกเลยนั่นก็คือ ในที่สุดธามไทก็ออกเพลงอ่าบักคนซั่วเวอร์ชัน อาร์ แอนด์ บี ฉบับเต็มเรียบร้อยแล้วครับ ผมรู้ครับ ผมรู้ ผมรู้ ผมรู้ว่าพวกคุณไม่ได้สนใจเรื่องนี้หรอก แต่สำหรับผมคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รอคอยมานาน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ยินเพลงนี้ไอใน TikTok กันนะ ในฉบับที่ร้องแต่ท่อนฮุกของพี่ธามไทเนี่ยมันก็ทำให้ผมร้องเพลงนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยก็ว่าได้นะ และแน่นอนครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนทั้งโซเชียลแล้วก็รวมถึงผมด้วยเนี่ย ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขอเวอร์ชั่นเต็มสักทีเถอะพี่ และวันนี้ก็มาถึงครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย channel ของพี่ธามไทก็ได้ปล่อยเพลงบักคนซั่วเวอร์ชัน อาร์ แอนด์ บี เมื่อฟังครั้งแรกก็รู้สึกได้ทันทีว่ามันช่างดีต่อรูเอียของผมเสียจริง ก่อนหน้านี้ถ้าฟังเพลงนี้เวอร์ชันปกติก็น่าจะทำให้ผมอยากดกเหล้าขาวกับซอยจุอะนะ แต่พอมาฟังเวอร์ชันของพี่ธามไทเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนสไตล์เป็นจิบไวน์แทนนะ ก็ feel มันได้อะเวลาที่เราได้ feel กับอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็อยากจะทำตัวให้มันกลมกลืนไปกับบรรยากาศนั้นๆใช่ไหมล่ะยกตัวอย่างเช่นคุณได้ไปเที่ยวไอซ์แลนด์แล้วคุณไปเจออ่าลาวามอสเนี่ย คุณรู้สึกว่าวิวลาวามอสตัวนี้มันช่างสวยงามเหลือเกิน สวยงามซะจนคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งกับมัน จนมันทำให้คุณตัดสินใจนอนลงไปบนลาวามอสดื่มด่ำไปกับบรรยากาศ appreciate ไปกับความนุ่มนวลของลาวามอสที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่คุณไม่เคยได้นอนบนสิ่งนี้มาก่อน แล้วก็ไม่ลืมที่จะอัพรูปนั้นลง ไอ จี เพื่อเป็นการบอกให้กับประชาชีรู้ว่าคุณได้มาเยือนที่นี่แล้ว แต่ก็ไม่แคล้วทำชิบหาย เพราะเมื่อชาวเน็ตได้เห็นรูปดังนั้น ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง เนื่องจากว่าไอ้นอนลาวามอสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่บอบบางแล้วก็สำคัญต่อระบบนิเวศมาก การที่คุณไปทับอยู่บนสิ่งนั้นอาจจะทำให้มันถึงแก่กรรมได้ แน่นอนครับการที่คุณอัพมันลง ไอ จี อย่างนั้น แล้วรู้ว่าการกระทำของคุณมันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย โดยสามัญสำนึกมันก็ต้องลบรูปนั้นทิ้งใช่ไหมล่ะ แต่สมัยนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า digital footprint อยู่ครับ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนดังแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ด้วยเนี่ยนะ การลบรูปในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะ เพราะคนเขาแคปไว้หมดแล้ว โดยเฉพาะคนที่เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่เนี่ย ไม่รอดหรอก ก็นั่นแหละครับเวลาจะออกไปต่างที่ต่างบ้านเนี่ยนะสำคัญอย่างยิ่งเลยคือต้องเช็คดูก่อนว่าไอสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเขาห้ามอะไรบ้าง บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้ในพื้นที่ของเราหรือประเทศเราหรือบ้านเราเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องต้องห้ามของประเทศอื่นก็ได้นะ อย่างว่าครับเข้าเมืองตาหลิวเจอหลิวเต๋อหัว มันมีเรื่องที่สามารถทำที่ประเทศเราได้แล้วก็ทำที่ประเทศอื่นไม่ได้ ในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องที่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนก็ตามแต่นะ นั่นก็คือการทักเรื่องรูปร่างครับผมคำถามส่วนใหญ่ที่ทุกคนสงสัยก็คือทำไมคนไทยชอบทักเรื่องรูปร่างกันจังเลยอยากรู้คำตอบไหมอยากรู้ไหมคำตอบนั้นง่ายมากครับเพราะว่าคำตอบมันก็อยู่ในคำถามนั่นแหละไปหาเราเอง แล้วจะเป็นยังไงถ้าคุณเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วเวลาคุณก็แค่นั่งแท็กซี่กลับบ้านเช่นเช่นวันธรรมดาปกติ และจู่ๆพี่แท็กซี่ก็เริ่มบทสนทนาด้วยคำถามที่ว่าตัวเรานั้นหนักเท่าไหร่ แน่นอนครับคำถามนี้สำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่ไม่เสนาะหูเราใช่จริง แต่เราก็ต้องจำใจตอบไปครับว่าร้อยโลครับพี่ แล้วทันใดนั้นพี่แท็กซี่ก็ตอบกลับเราทันทีเลยว่าพี่ว่าไม่น่าใช่นะ การตอบกลับในครั้งนี้อาจจะทำให้เรายิ้มได้บ้าง เพราะคิดว่ารูปร่างเรานั้นอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนที่หนักร้อยโลหรือเปล่า แต่เหมือนว่ารอยยิ้มนั้นจะอยู่ได้ไม่นานนะนะ เพราะว่าประโยคของพี่แท็กซี่นั้นมันยังไม่จบ พี่แท็กซี่ยังพูดต่อกลับมาอีกว่า อย่างน้องเนี่ยน่าจะหนักสักร้อยแปดสิบที่จริงพี่ก็ไม่อยากจะรับน้องหรอกนะเพราะพี่กลัวโช้ครถพี่พังเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มค่าซ่อมรถ แน่นอนครับว่าพอได้ฟังประโยคนี้เนี่ยนะมันยิ่งอยากทำให้เรารู้สึกอยากทำท่า rear naked choke จากเบาะหลังเหลือเกิน แต่แน่นอนครับมันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออกทุกอย่างครับแน่นอนครับว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือเรา ถ่ายคลิปไว้เพื่อที่จะนำมาโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ให้สังคมช่วยกันตัดสินเอาแล้วกันว่าไอ้พฤติกรรมหรือคำพูดแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่แต่ตรงๆมันก็ไม่มีมารยาทนะไปทักเรื่องน้ำหนักคนอื่นเนี่ยมารยาทมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขนะเพราะบางทีคนที่ไม่มีมารยาทเนี่ยก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในสังคมได้ยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้เลย
ยังไงก็ขอมาเราจัดให้ทันทีเลยนะผม
นี่เป็นตัวอย่างของการขาดมารยาทอย่างแรงในสังคมนะครับผม และมีการให้แคปชั่นเด็ดๆด้วยว่า หนึ่ง ปีมีหนึ่งครั้งขอสนุกแค่ ยี่สิบ นาทีไม่ได้หรอ แน่นอนครับมันไม่ได้สิ ต่อให้ สิบ ปีมีหนึ่งครั้งหรือร้อยปีมีหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะเอามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้นะ คิดสภาพคุณขับรถไปแล้วน้ำมันรถคุณใกล้จะหมดดิ แล้วความหวังเดียวของคุณก็คือไอ้ปั๊มนี้เนี่ย แต่พอไปถึงคุณก็เจออะไรแบบเนี้ย ผมอาจจะยกตัวอย่างให้มันดูเวอร์นะ แต่ไม่รู้อะ worst case อะมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เราไม่รู้ไง แต่ไอ้คนที่เอามาโพสต์นี่มึงรู้แน่ๆแหละว่าสิ่งนี้แม่งสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเนี่ย ไม่งั้นมึงไม่ให้แคปชั่นแบบนี้หรอก ที่สนุกกว่าไอ้คนที่เต้นอยู่ข้างล่างนี่คืออะไรรู้ไหมครับ คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์นี่โคตรสนุกเลย อยากเห็นคอมเมนต์มันๆผมก็แนะนำเพจนี้เลยครับ เพจสมุทรปราการครับ คอมเมนต์แม่งมันจริง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูสักคอมเมนต์แล้วกันนะ นี่เลยก็ดูสนุกดีนะ ชอบเงียบๆก็อยู่บ้านครับ ผมไม่รู้ปั่นเลยแม่งพูดจริงนะ เพราะถ้ามันพูดจริงนี่คือตรรกะแม่งวิบัติจัดเลยอะคนแถวนั้นเขาก็นอนอยู่บ้านเขาดีๆนั่นแหละ แต่มันมีไอ้พวกคุณมึงเนี่ยนะไปรบกวนเขาคนอาจจะบอกว่าคุณไม่ได้หมายถึงคนที่อยู่แถวนั้นแต่หมายถึงคนที่ขับรถใช่ไหมเอาไอ้เฮียก็กูจะมาเติมน้ำมันอ่ะกูจะรู้ไหมว่ามาปั๊มนี้แล้วมันจะเจอสภาพนี้อ่ะ <coughs> ใจเย็น ใจเย็นNicholazนายต้องใจให้เย็นกว่านี้ แล้วมันจะมีบางคนครับที่แม่งเป็นเฮียอะไรกับคนอีสานไม่รู้แม่งจะบอกว่าคนที่ทำอย่างนี้แม่งคนอีสานชัวร์แม่งอีกแล้วสินะคนภาคกูแม่งต้องรับจบอีกแล้วสินะเรื่องนี้ขอร้องขอร้องอย่าเหมารวมได้ไหมเหมือนเวลาที่คนทำอะไรชิบหายไว้แล้วพวกมึงก็โทษเกมไว้ก่อนนั่นแหละสื่อทุกวันนี้มันเป็นอะไรกันไปหมดวะเนี่ยผมรู้แล้วว่าไอ้ข่าวเรื่องเกมเนี่ยมันมันขายได้แต่คุณจะขายข่าวอย่างนี้จริงดิแบบนี้มันไม่ดูผลักภาระไปหน่อยเหรอไอ้นั่นมันอาจจะ เล่นเกมจริงแต่คุณคิดว่าปัญหาหลักๆมันมาจากเกมจริงๆเหรอไม่ผมว่าพวกคุณรู้อยู่แล้วว่าที่จริงเกมมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่การเขียนข่าวที่โทษเกมไว้ก่อนเนี่ยมันขายได้ไงแล้วก็ขายกันยับเลยทีเนี้ยดีนะกูโตแล้วถ้ากูยังเด็กเนี่ยนะแม่คงจะงดไม่ให้กูเล่นเกมไปสักเดือนอะแล้วก็ก่อนจะลงข่าวอะไรช่วยหาข้อมูลก่อนได้ปะนี่เลยล่าสุดนี่เลยครับผม
กรรมอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชมลองฟังในคลิปนี้ค่ะเชื่อว่าพ่อแม่ก็ไม่น่าจะเคยเห็น
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าคุณก็ไม่น่าจะเคยเห็นด้วย
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ มึงเฟี้ยววะ
โอ้
มึงเจอกู กูนวด
คุณผู้ชมคะสิ่งนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องไปวิเคราะห์ว่าป่วยจิตหรือว่า
เป็นไงผมบอกคุณแล้วกล้าลงได้ยังไงวะเนี่ยข่าวนี้เนี่ยคือผมอยากจะรู้ว่ามันไม่ได้มีการวิเคราะห์หรือว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงอะไรก่อนไหมอะหรือคิดว่าข่าวนี้มันน่าจะขายได้ก็เลยขายเลยละกันโอ้ปวดหัวเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะนะเพราะว่าอารมณ์ผมตอนนี้แม่งก็กำลังได้ที่เลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับก่อนจากกันผมอยากบอกพวกคุณว่า มึงคิดว่ามึงเฟี้ยววะ